ทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งได้เปล่า
กิจกรรมมันเป็นยังไงมันเสียเหงื่อหรือเปล่า
เสียงมันจะดังบองบอง
อ้า จุ๋มจุ๋มไม่มีเหรอ
ไม่มีเพราะว่าเราจะตีกลองยาวอ่ะ
อ๋อ
ตีกลองยาว
อ๋อที่บอกว่าทำกิจกรรมก็คือ
ตีกลองยาว
ตีกลองยาว
ยังบองบอง
บ่องบ่องแบบไหนอะแบบไหนอะ แบบไหนอะ
รับรางวัลก่อนเร็วสองคน
แบบฮะ โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
สองคน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะไม่ได้ยินพอรับรางวัลมึงได้ยินเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับที่ มอบให้กับดาวตลกน้องเต๋าและก็น้องเทย่านะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมเอา
ขอบคุณ
เอากองมาให้แป๊บหนึ่ง
ตาย ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้จะได้ตีกลองยาว
นี่ละกองผมล่ะ
จริงหรือเปล่าคะไหนคะอยากเห็นกลองยาวมากเลยค่ะ เอากองค่ะกองเอากองออกมา
นี่ไงกอง เดี๋ยวผมตีให้ฟังเดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่กองค่ะอันนี้มันเข่าไม่ใช่เหรอคะ
ครับ
มันเข่านี่คะคุณเอาเข่าขึ้นมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมตีให้ฟัง
อุ้ย อุ้ย
คุณน่ะหลบไปสิ หลบมายืนบังไม่เห็นนี่ งามไส้
ฮู้ ฮู้ ฮู้
ยัง ขนาดเห็นเห็นนะเนี่ย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับกูแล้วนะ
เอายัง
ได้เลยค่ะ
กลองยาวใบนี้น้องจะตีคงแบกไม่ไหว
เฮ้ย
พี่แบกให้ไหมควันใจเจ้าเป็นคนตี
โอ้ยดีจังเลยพี่ไอ้พี่ช่างยอดดี จับให้ดีนะพี่ แบกให้ดีนะพี่น้องจะตีเถิงบอกอ้าวจับให้ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
อ้าวแบกให้ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
อ้าวจับให้ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
จับให้ดีนะพี่
ตีสักที
อุ้ย
ทำไมไม่ตี แบกปวดหลังปวดขาหมดแล้ว
พี่
อะไร
พี่ผลักหนูทำไมอะ
กูถีบ
พี่คะ
กูถีบจกตูดด้วยเป็นไง
แสดงว่าพี่ไม่รู้ใช่ไหมไม่เข้าใจใช่ไหมว่าการที่จะตีกลองยาวเขาต้องทำอะไรก่อน
ทำอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าลำลอกกองก่อนค่ะคุณพี่คะ
อ๋อเมื่อกี้นี่ลำล่อกองเหรอ
ใช่เขาต้องลำลอกกองก่อนเขาจะตี
ลำล่อกองนี่ท่านหนักกว่าเหรอจ้ะถ้าอย่างนั้นไปลำล่อกองเดี๋ยวพี่ตีเอง
ใช่ค่ะ อ๋อให้ลำลอกกองเลยเหรอคะโอเคได้เลย
จ้า ได้จ้า เบิงเบิงเบิง
เอาละครับ แวบ เออ ตายซะ
โอ้ย ไอเห็นหนังกองหมดแล้ว
โอ้
อีใบนี้ตีไม่ได้แล้วหนังเหี่ยวหมด เอาลุก เห็นพงเห็นพวงอ้าว ลุกให้มันดี ล้มไปได้ยี่สกปรกหมด อะไร กินไม่ได้
พี่คะ พี่คะรบกวนหน่อย ช่วยดูหน่อยว่า หัวยังอยู่บนคออยู่ไหม โอ้ยยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมทำหนูเงี้ย
ก็หนูลำหลบไปหลบมาเขาเรียกลำเสียงตีนนะรู้ไหมเมื่อกี้นะ ไปทางโน้นทางโน้น
มาดูคู่นี้ดีกว่าครับ